เกิดขึ้นเป็นรายวันเลย
เขาทำอะไรกัน
เอาก็ฉุดนักศึกษาไปรุมโทรม
โอ้
ใช่
ยข่าวใหญ่นี่ข่าวใหญ่มากเลย
เชื่อไหมน้องตอนที่เกิดเรื่องที่นครปฐมอ่ะ
เออ
พี่นั่งรถไปนครปฐม2 รอบแล้ว
ไปทำไมอ่ะ
ไปวนเวียนป้วนเปี้ยนตรงองค์พระปฐมเจดีย์ เข้าซอยนั้นออกซอยนี้
โอ้โห
เพื่อจะดักรอยพวกเฮียนะ
แล้วเจอไหม
ไร้ซึ่งวี่แวว
ระหว่างที่ทรายกำลังเดินเพลินๆมาขับรถไปก้ามาเฉียววัดทำไง
พี่จะโดดขึ้นรถแม่งเลย
แล้วมันกระชากขึ้นรถล่ะ
พี่จะเอาขาเกี่ยวเอวมันวะ
แล้วมันจะข่มขืนทราย
ไม่ต้องข่มขืนพี่หรอก
ยังไง
แค่มันสะกิดพี่ก็จะจัดให้
โอ้โห มันมากัน20 คนจะข่มขืน
พี่อาจจะร้องได้แค่คำเดียวว่าอย่า
อาจจะอย่าเข้ามา
อย่าแตกแถว
มันมากัน50 คน
ช่วงนั้นพี่อาจจะป้องกันพรหมจารีของพี่
ทำยังไง
อาจจะคว้าไม้สักท่อนมาเลย
ตีไปที่หัวมัน
หนุนหัวนอนแม่งเลย และไอ้ฆาตกรบ้ากามไอ้พวกโรคจิตมันจะต้องเข็ด
แม่ขับใหญ่
จะต้องเข็ดผู้หญิงไปจนตาย กล้องแพนมาหาแม่น่ะแม่กำลังขำน้องทรายแม่ไม่ได้ขำธรรมดานะ
ทำไม
แม่นั่งมองกูและเก่งตามกูเลย เก่งไม่เก่งเปล่านะเวลากูพูดทีแม่ก็จะเก่งแต่ปากเงี้ย แม่ทำได้เลยครับเพราะว่าน้องทรายก็เป็นอะไรก็แล้วแต่นะเด็กเล็กๆไม่ต้องกลัวพี่น้องทรายนะ
นี่ยังไม่กลัวเลย
ทุกวันพี่